เดี๋ยวให้มันเลือกเอา
สวัสดีนะครับผม
ติดก่อน
สวัสดีคนใน YouTube ด้วยนะครับ
มันเคยติดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เอาต้องรอหน่อย
เฮ้ย ไม่ติด
หนึ่ง โอ้โหรอบอันนี้รอบฟรีเลย เอา หนึ่งสอง
อ่ะติดแล้วนะครับ เอ้เดี๋ยวลองดูเกียร์โฟเขาวิ่งนะครับ อ่า พี่เบียร์ลองเองไง เออ โอ้ออกมาแล้วนะครับ อ่าเกียร์โฟของช่างต้นนะครับโอ้ต่อโอ้ช่างต้น ช่างต้นเกียร์ซิ่งนะครับ อ่ะโยนน้ำมันไปแล้วนะครับ จะมืดแล้วนะครับมองไม่ค่อยเห็นละ ตัวนี้เป็น หัวม่วงผมนะครับแต่ว่าถังน้ำมันลูกเก่า มันแตกนะครับก็เลยเอาใบสีส้มมาใส่ เอามาลองยกขึ้นเกียร์โฟดูนะครับสิบสี่รอบสิบห้ารอบนะครับ โอ้ จูนน้ำมันเข้าอีกนะครับ ขับโดยช่างเบียร์นะครับ ตอนนี้พี่แดงทำเครื่องมาใหม่ยังไม่ได้ลองนับเลยมายก ลองใส่ อ่าเกียร์โฟดูก่อน จะมืดแล้วด้วยโอ้ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ มาเย็นไปหน่อยนะครับ อ่าแล้วให้ช่างนันจูนน้ำมันอีกหน่อยนึง โอ้โหแดดก็มืดไวเหลือเกินนะครับ อ่า ทำอะไรอีกหรือเปล่า หรือว่าพอแล้ว อ่ะลองเปลี่ยนไล่วินใหม่นะครับเมื่อกี้ โอ้ซูมไม่ได้นะซูมจะมืดเลยนะครับ โอ้ ช่างเบียร์ลองขับเองนะครับ โอ้มืดเลยอ่ะมองไม่เห็นนะครับ อ่ะน่าจะ พอแล้วนะครับ ท่อเกียร์ของ อ่าอู่ต่อมาจากอู่ช่างต้นเกียร์ซิ่งนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ